สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอีกแล้วครับ คลิปที่สามนะครับสำหรับเกม แมวแมวนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ผมมาถึง wave ที่หนึ่งหนึ่งสองครับ เลขคุ้นไหมเลขคุ้นๆไหมครับหนึ่งหนึ่งสองครับ มันเหมือนเลขอะไรสักอย่างที่มีปัญหากับ ประชาชนตอนนี้ครับ ไม่พูดดีกว่า <laughs> กันนะเข้าใจกันนะครับเนาะหนึ่งหนึ่งสองครับ มีปัญหาเหลือเกินครับกับประเทศนี้เลขนี้มีปัญหามาก เอ๊ะไหนจะไม่พูดไง เออ ไม่พูดดีกว่า <laughs> พูดมากเดี๋ยว เอาไปทางนู้นอีกอะน่าเบื่ออ่ะเอาละครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะผมบอกว่า ผมจะมาเปิด clan พี วี พี แล้วก็ Arena ครับ ก็มาดูกันว่าสามอย่างที่เปิดขึ้นมานี่มีอะไรบ้าง clan เปิดเข้ามาปุ๊บ ผมก็เข้า clan ใครไม่รู้เข้าไปเรื่อยเปื่อย มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้กดอันนี้ดู ก็ต้องเป็นคนที่ ภาษาอังกฤษอ่านเข้าใจ ซึ่งผมอ่านไม่เข้าใจอะไรก็ไม่รู้ มีคนอยู่เท่านี้ แทบจะไม่มีใครเล่นแล้วดูสิครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เดี๋ยวผมเนี่ยผมเปลี่ยนชื่อนะ เป็นโอยาซุมิ โอยาซุมิชื่อผม ก็เข้า clan มาก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ธงได้อะไรมาเยอะแยะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น skill ติดตัวนะครับ คือถ้าเพิ่มก็น่าจะติดตัวไปเลยของทุกคนใน clan อันนี้อะไรก็ไม่รู้ clan mascot อืม ที่พูดคุยนะครับ ก็มีใครพูดคุยเลยนี่นี่อย่างเงี้ยตั้งแต่ วันก่อนละ นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้มันมีไปทำไม clan ตัวนี้ <laughs> ยังงงๆอยู่ ซึ่งหาของคนไทยก็ไม่เจอด้วย ก็เลยเข้าเข้ามั่วๆไปแค่นั้นแหละครับ ออกก็ได้เลยจริงๆไม่เข้าก็ได้ ส่วน พี วี พี ครับ พี วี พี ดูข้างบนครับ สองพันสามร้อยสิบสี่ นี่คือพลังผม แล้วดูพลังคนอื่นดิ อ่ะเด้อ สองพันเจ็ด สองพันหก สองพันเก้า สองพัน คือ หาแบบใกล้เคียงไม่ได้เลยครับ ใกล้ๆแบบ แบบที่ผมพอจะสู้ได้ไม่ค่อยมีเลย ก็เลย เอ้า คือเขาเหมือนกับว่าเปิด เปิดโหมดมาแล้วก็ ถ้าใครมีแรงสู้ก็ก็สู้นะ ใครไม่มีแรงสู้ก็ ก็อดสู้อ่ะ คือตอนนี้ผมสู้ใครไม่ได้เลยครับ ก็ต้องไป สร้างประสบการณ์เพิ่มพลังกันก่อนครับ ส่วน Arena ก็มาปั๊บ Battle นี่ครับพลัง Arena ผมมีสามแปดแปด ส่วนคนอื่นเขาก็ เยอะแยะตามสภาพครับ สู้ไม่ได้เหมือนเดิม ก็ก็คือตอนนี้คือสู้ใครไม่ได้เลยครับ สามอย่างที่เปิดมาใหม่ clan พี วี พี Arena ไม่เป็นประโยชน์สำหรับผมเลยครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ มีประโยชน์แต่ map นี่แหละ ไม่เก็บตังค์อืม ครับ อ่ะ เอาล่ะ คลิปนี้ ไม่มีอะไรจริงๆครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากจะบอกว่า ตอนนี้ผ่านมาถึง wave ที่ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ เลขมงคลมงคลนะครับ มาแงกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเงินอยู่ ที่เห็นนี้หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ เอาละไหนๆก็ไม่มีอะไรทำละหนึ่งล้านแปดแสน มาดูกันว่าผมจะอัปเกรด robot ตัวเนี้ย จะได้ถึงเท่าไหร่ จะได้ถึงเลเวลอะไร แล้วก็หน้าตา robot จะเป็นยังไงนะครับ เราเราเรียกมันว่า robot นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รถ ไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรไม่รู้อ่ะมาดูกัน หนึ่งล้านแปดแสนมาดูว่าจะเป็นยังไง ปึ้มนี่มีเหล็กเพิ่มมาตรงนี้ ปั๊บ มีเหล็กข้างหน้าเพิ่มมานี่ โอ้โหมีคาราบาวไม่ได้ <laughs> ปึ๊บโอ้โหมีหางมีหาง ปึ๊บมีหางสองหางแล้วสองหาง สามหางแล้วครับโอ้โหนี่วิ่งชนใครตายเลยเนี่ย โอ้โหมีโซ่โซ่ไว้ทำอะไรวะปึ๊บน่าโซ่สองอันอ๋อสงสัยว่าแบบ เอาไว้ขุดดินขุดดิน ปึ๊บโอ้โหมีตาเลยผมอีกก็ไม่รู้ครับ โอ้พร้อมรบสุดๆนี่อาวุธอาวุธ อันนี้น่าจะมีอีกฝั่งเปล่า มองไม่เห็นหรือว่าตรงนี้เพิ่มมาเปล่าเมื่อกี้มองมองไม่ทัน ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเพิ่มมาอีกหนึ่งอันครับเพิ่มอีกหนึ่งอัน คือหนึ่งล้านเหลือหกแสนแล้วตอนนี้ ปึ๊บ อ่าเพิ่มตรงนี้ไหมนี่เองตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า ให้เพิ่มอีกสักสองอันละมั้ง ปึ๊บมีธงมีธง ปึ๊บ อ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นล้ออันนี้แทนครับตอนนี้โอ้ ก็ เดี๋ยวหยุดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเหมือนกับเป็นรถอีกคันหนึ่ง คือแบบเพิ่งจะแต่งใหม่นะครับแล้วก็พลังชีวิตมีแล้วนี่ สี่พันสี่ร้อย ครับ เอาละไหนๆก็เพิ่มพลังมาชีวิตมาตั้งขนาดนี้ละ เราไปผ่านด่าน หนึ่งหนึ่งสองเพื่อให้ไปที่เลขอื่นกันดีกว่าครับดูครับว่าจะทำได้หรือไม่ไปดูกันครับไป ต้องได้สิมันต้องได้ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นแล้ว เราต้อง เรียกว่า ตายยากขึ้น เผามันอืม โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะมากันเยอะ ฮึบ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 เลเซอร์ยิงธนูยิง เฮ้ยแช่แข็งมันให้มันเข้ามา นั่นแหละสวยงามสวยสวยสวยไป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  โอ้มีหมาหอนด้วยได้ยินป่ะครับไม่น่าได้ยินมั้งบอสบอสมาบอส บอสมาโอ้ยปาโรมาไปเผามัน ฮึบโอ้ไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับเนื่องจาก robot คันนี้เป็น robot เก็บเงินครับ แต่เราเปลี่ยนเป็น robot ต่อสู้ดีกว่า นี่ครับ robot ต่อสู้ของผม มา robot ต่อสู้หน่อย ครับ robot ต่อสู้เราจะมีแมวครับมีแมว ที่มาสู้ได้กับเขามา เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บยิงเซอร์ยิงปื๊ด ส่งแมวไป นี่ โอ้มันโตมันโตมันเยี่ยมเข้ามาเยี่ยมเข้ามาเอาไฟเลยนี่โอ้โหได้เข็มหินเพิ่มอันนึง แมวมาแมวไปเอาฟงแมวไปแล้วเฮ้ยสู้มันสู้มันโอ้เข้ามาได้รู้ไปสิมา เลเซอร์ยิงโอ้บอสมาแล้วบอสมาแล้วเพิ่มพลังก่อนปิ้งนี่ บอสเหรอนี่บอสเจอแมวหน่อยนี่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 ไงเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ โอ้เงินเงินขออนุญาตเก็บเงินครับหนึ่งสองสาม
Caring ขายดีอันดับหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรหกวิ
ใช้ง่ายเซ็ตได้ทุก
ไม่ตัดคลิปก็ได้ดูได้อยู่
ชีวิตที่เซ็ตได้ Caring
เฮ้ย อ่าได้เพิ่มเงินเพิ่มมาครับ แล้วครับแล้วแล้วก็ผ่านด่านที่หนึ่งถึงสองจนได้ครับข้ามเผ่ามาแล้วครับ ก็อัปเกรด robot ก็คือได้ตัวนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มอีกเพียบเลยนะครับนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆครับเนื่องจากว่า ยังสู้ เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาสู้สองพันหกดูป่ะลองดูมั้ยลองดูไหม เดี๋ยวลองสู้สองพันหกดูดีกว่าไปสู้ได้ เฮ้ยสองหกสองหกหาสองหกสิ สองหกอันหนึ่งสี่สองหกสองหกนี่ไง โอ้ลองดูไหม ลองดูไหมเฮ้ยนี่นี่น้อยกว่านี่น้อยกว่า ลองดู มา ฮึบเฮ้ยสู้มัน ยิง อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยยิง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  ยิงยิงมันยิงมันสู้มันได้ไหมเนี่ย โอ้สู้ไม่น่าไม่น่าไหวให้ไม่น่าไหวฮะ ฮึบเติมพลังชีวิต สู้ไป หมูอะไรใครวะนะ ไม่ใช่หมูเราใช่ไหม หมูตัวนี้คืออะไร นี่เน่แช่แข็งเลย เฮ้ย ตอนนี้กดรัวๆกดรัวๆตอนนี้ ไฟไฟเผาตรงไหนอะตรงนี้เหรอ เอ๊ะเดี๋ยว ตะโลหน่อยดิมึน มองไม่ออกใครเป็นใครตอนนี้ผมงงมาก ของนี่ของนกของของเขาของเขา อืม ไอหมูนี่มันอยู่มันคืออะไรวะมันโผล่ตรงนี้ แย่แล้วสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้ ฮึบ แช่แข็ง โอ้สู้อยู่ตรงกลางครับ ทำไมพลังเราลดลงเร็วเงี้ย ฮะมันพลังลดเราลดลงวุบวุบวุบวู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 บอย่างเงี้ย หมายความว่ายังไงเนี่ย เฮ้ยสู้ไม่ได้ เออแพ้อีกแล้วครับสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ ผมต้องไปอัปเกรด พวก อาวุธมาอีกดีๆก่อนครับตอนนี้ สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้อึ๊บเดี๋ยวเพิ่มพลังมาหน่อยนึงเดี๋ยวเขาสู้ไม่ได้อีกดีอ๋อยอม โอ้โหไอ้ไอ้หมูนี่คืออะไรวะ สู้ไม่ได้จริงๆครับยอมแพ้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 จ้า แตกแตกแตกแล้วครับสู้ไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปอัพอัพอัพพวกนี้ gadget ครับอัพอัพ อัพ gadget อัพฮีโร่แล้วก็ อัพสัตว์เลี้ยงครับ pet มาก่อนนะครับ pet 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 มาก่อนนะครับอันนี้ตัวอะไร เราได้เงินเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สามารถผ่านมไม่ใช่มสิ wave หนึ่งหนึ่งสองมาจนได้ครับ <laughs> เกือบแล้วไงเกือบแล้วไงเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้วอืมผ่าน wave หนึ่งหนึ่งสองได้ครับ ส่วน clan พี วี พี กับ Arena นั่นก็คือ ยังโง่ๆครับไม่รู้คืออะไรเอ้ยดู Arena หลังเราเพิ่มไหม ตามแปะแปะเหมือนเดิมโอเคช่างมัน อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับมีก็เท่านี้แหละครับผมต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาเงินต่อครับแล้วก็ไปอัปเกรด นักธนูของเราครับนี่ครับนักธนู นักธนูข้างบนนี้แมวเหมียวข้างบนนี้ครับ อัปเกรดนักธนูอัปเกรด gadget robot เอ้ยฮีโร่และต่างๆนานาครับก็ให้มันเก่งขึ้นก่อน แต่หลักๆของผมก็คือจะอัปเกรด robot อยากจะดูว่า robot ขั้นสุดอะมันเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวคงต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากครับ เอาละครับก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ